จะต้อง
เหรอ คนที่ไหน
ทองม้วนของแก้วเจ้าจอม
อ๋อ ที่ว่าเดินคู่ด้วยกันนั่นเหรอ สุริรู้จักไหม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่ค่ะ วันนี้คุณครูก็มาทักทายเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะ ครูจะขอพาเพื่อนๆไปร่วมกิจกรรมในวันนี้กับคุณครูนะคะ ว่าจะทำอะไรนะคะ เพราะว่าวันนี้พยากรณ์อากาศเขาบอกว่าฝนจะตกถึง 80-90% เลยนะคะ เราจะต้องเร่งกับเวลาแข่งกันค่ะ หลานครูก็อีก 2 วันเขาก็จะกลับสวิตเซอร์แลนด์ ก็แต่ยังมีกิจกรรมที่ยังค้างอยู่ เขาจะต้องให้ช่างมาติดตั้งวงจรปิดเพิ่มนะคะ คุณครูก็จะต้องไปดูหน่อยนะคะว่าสำเร็จแล้วจะเป็นอย่างไร กิจกรรมวันนี้ก็คงจะยุ่งๆเกี่ยวกับเรื่องการเดิน ติดตั้งวงจรปิดกันนะคะ หลังจากนั้นจะทำอะไรก็ลองติดตามไปชมกันเลยนะคะ ว่าจะนำเสนอได้แค่ไหนก่อนที่หลานจะกลับสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ไปติดตามกับคุณครูค่ะ ตอนนี้เราก็ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ในการติดตั้งวงจรปิดบ้านหลานนะคะ เราก็จะมาหาอาหารทานกันแล้วค่ะ ท่ามกลางสายฝนค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ฝนตกแรงมากเลย เนี่ย เห็นไหมคะเพื่อนๆ เราไปร่วมทานอาหารกันพร้อมๆกับคุณครูนะคะ เย็นนี้เราจะทานข้าวต้มนะคะ ข้าวต้มมาแล้วหม้อใหญ่
กินสี่อย่าง
สั่งสี่อย่าง อันนี้โปรดมาก
Hallo, guten Appetit. Sehr lecker.
เราทำอะไรได้นะ ไปดื่มน้ำกาแฟบ้านอาตอนดีกว่า ไม่เข้าบ้าน
เรียนไป 2 วัน ยกเข้ายกออก
Good restaurant, ne?
ค่ะ เราเรียนด้วยกันนะ ผมรับ
นี่ นั่นเลย
Ah,
นี่เป็นที่ตอน
same school, yeah?
มาตอน
When he was young.
เรียนด้วยกัน
ล้างน้ำสิ
เราไม่มีอะไรเลี้ยงแขกนะคะ นี่เราก็เอานี่เลี้ยงแขกนะคะ
ล้างน้ำ
นี่เป็นทองม้วนของอะไรอะเนี่ย
เปิดหน้าต่างเปิดหน้าต่าง
แก้วเจ้าจอม
เร็ว มันระบายอากาศแล้วมันแตก
นี่แก้วเจ้าจอม
เชื่อเปิดเลย
นี่ลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้ นี่ เลี้ยงแขก <laughs> จะต้อง
เหรอ
นี่
คนที่ไหน
ทองม้วนของแก้วเจ้าจอม
สุรีรู้จักอ่ะ อ๋อที่ว่าเดินคู่ด้วยกันนั่นเหรอสุรีรู้จักไหม ไม่รู้จักนี่
Look,
ลูกกินไอศครีม เป็นกิโล
Cunnilingus ice cream. <laughs>
ไอ้นี่มาบ้านนะ
Mmm, lecker. Mmm.
ก็บ้านอยู่ใกล้ๆกันแหละแต่ไม่ได้มาสักทีส่วนมากเขาจะไปบ้านสุรี How much in Switzerland
Mmm. Same, same.
Same same
Mm.
อ๋อ
นะ 3 Franken
We have 500 liter, yeah.
เออดิฟวอร์นะ
But this, I have bourbon vanilla.
เออ
500 for 3 Franken.
อ่ะบาดิฟวอร์วอไอติมวอร์